ขณะเดียวกันนะครับผู้ชมครับในพื้นที่อำเภอเบตงโดยเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับมีทั้งลมแล้วก็มีทั้งฝนตกลงมานะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับมีรายงานมานะครับว่ามีดินโคลนถล่มนะฮะก็ทำให้มีความเสียหายเป็นจำนวนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ดินโคลนถล่มในบริเวณ เป็นเส้นทาง หมู่ที่ 2 ตำบลตันโนเมรอนะครับซึ่งเป็นถนนสายบ้านบ่อน้ำร้อนไปสวนดอกไม้นะครับซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 4 วันแล้วนะครับก็ทำให้ดินที่อุ้มน้ำเนี่ยก็เกิดดินสไลด์ลงนะครับแล้วก็มีการทรุดตัวลงนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทของยะลานะครับก็ได้ไป ปิดป้ายนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวในสวนดอกไม้เมืองหนาวนะครับเพื่อให้มีความระมัดระวังนะครับโดยจุดดังกล่าวนะครับก่อนที่จะไปถึงสวนดอกไม้นี่ประมาณ3 กิโลเมตรนั่นเองครับผู้ชมครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่นี่ก็มีการปิด1ช่องทางจราจรนะฮะก็เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ เรียกได้ว่าในพื้นที่อำเภอเบตงนี้ก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวที่เกิด ดินถล่มแล้วก็ต้นไม้ล้มด้วยเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่เทศบาลเบตงเองเนี่ยก็เกิด ต้นไม้ ล้มบนบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับผู้ชมครับโดยเมื่อวานนี้นะครับก็มีรายงานนะครับว่าในบริเวณที่ปากอุโมงค์ของอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นี่ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเบตงนะครับก็มีต้นไม้ล้มนะครับแต่ก็โชคดีไม่มีผู้ผ่านเส้นทางดังกล่าวจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ก็ทางนี้ทางนั้นเนี่ยนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็เร่งลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะไป ซ่อมแซมนะครับ ทางด้านนายอมรชุมช่วยนะครับนายอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับท่านก็บอกนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับก็ได้เฝ้าระวังและก็เตรียมความพร้อมในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยดินโคลนถล่มดินสไลด์ทับเส้นทางเข้าหมู่บ้านโดยเฉพาะเส้นทางสาย 410 เบตงให้มีการเฝ้าระวังดินถล่มทับเส้นทางเนื่องจากว่ายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องเกรงว่าดินที่อุ้มน้ำอยู่ก็จะถล่มลงมานะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนี่ก็เป็นสภาพของต้นไม้ล้มนะครับแล้วก็ทับบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเบตงเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับป้าเจิดจันทร์สิงห์สุวรรณอายุประมาณ 69 ปีนะครับ ป้าก็บอกกับทีมข่าวนะครับป้าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะครับก็มีฝนตกแล้วก็ลมพัดแรงตนอยู่ในบ้านกับลูกนะครับส่วนแฟนก็ยังไม่กลับจากที่ทำงานตนกำลังชงกาแฟอยู่ในครัวนะครับอยู่ๆก็ต้นไทร ขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับก็ล้มหักโค่นลงมาทับบ้านของคุณป้านะครับป้าก็มีความรู้สึกตกใจมากจึงหลบที่เสาบ้านก่อนที่จะไปเรียกลูกที่นอนอยู่ในห้องนะครับให้ออกมาอยู่ด้านนอกของบ้านนะครับแล้วก็ป้าบอกเลยครับว่าป้าเนี่ยก็ได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากนั้นนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ตชด.ก็ลงในพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับผู้ชมครับก็โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับถึงแม้ว่าจะมีความเสียหาย กับบ้านเรือนของป้าก็ตามนะครับผู้ชม